สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับ ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่สองประจำงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนสูตรสองนะครับ มาเฉพาะ สิบ หน่วยบนนะครับท่านสมาชิกครับ ก่อนอื่นครับ เรามาเข้าคำเตือนกันสักเล็กน้อยนะครับท่านสมาชิกครับ ก็ตามนี้เลยครับ ขออนุญาตไม่อ่านเยอะนะครับ เพราะว่ามีอาการเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ ขอท่านสมาชิกเอาตามนี้ก่อนนะครับสำหรับคำเตือนในวันนี้นะครับ ก็มาดูนะครับเมื่องวดที่แล้วนะครับ เราให้เด่นบนไว้นะครับ สูตรสองนะครับ สูตรสอง เด่นบนเราให้ไว้นะครับ ก็คือ ได้เรียงมานะครับท่านสมาชิกครับก็ ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับ ให้ไว้ให้หกกับแปดนะครับ เลขออกแปดหนึ่งสองนะครับ ก็ถือว่าผิดนะครับ ผิด Khitlenlen เองก็ถือว่าผิด เพราะว่า สูตรนี้จะมาเฉพาะสิบ หน่วยบนเท่านั้นนะครับ แต่ไปที่หลักร้อยนะครับ ก็ถือว่าผิดก็ Khitlenlen ก็ ขออนุญาตลงสูตรใหม่เลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ท่านใดที่ติดตามอยู่ก็เลขออกเลขให้ไว้ที่แปดกับศูนย์นะครับสำหรับในงวดนี้ Khitlenlen ลองให้ท่านสมาชิกไปทำกันดูนะครับ ก็มาดูเป็นสูตรใหม่เลยนะครับ สูตรนี้ผิดแล้วก็เปลี่ยนสูตรเลยครับท่านสมาชิกครับ สำหรับ งวดนี้นะครับ สูตรนี้นะครับใช้หลักหน่วยบน ลบหลักแสน ลบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งลบหลักร้อยครั้งที่สามแล้วก็ลบหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับท่านสมาชิก นะครับก็ตามนี้ครับงวดที่เดินนะครับเริ่มเดินก็ใช้งวดที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมาเป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือหลักหน่วยครับ หลักหน่วยก็มาตั้งแล้วก็หลักแสนคือห้านะครับก็มาตั้งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ครั้งที่หนึ่งคือสี่นะครับ ก็มาตั้งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามนะครับคือห้า ก็มาตั้งไว้แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สี่คือสามนะครับ มาตั้งนะครับแล้วก็ทำการ ลบกันนะครับ ตามสูตรนะครับ นะครับ Khitlenlen ก็ ลองทำไว้ให้ดูนะครับท่านสมาชิกครับลบกันตามสูตรดังนี้ครับ นะครับก็เจ็ดลบห้านะครับลบเหลือสองนะครับ สองนะครับลบสี่ลบไม่ได้ก็เติมไปอีกสิบครับเป็นสิบสอง สิบสองลบสี่เหลือแปดนะครับแปดลบห้าเหลือสามแล้วก็สามลบสามเหลือศูนย์ครับท่านสมาชิกครับก็จะได้ศูนย์มาตั้งไว้ จากนั้นเพิ่มแต้มไปนะครับศูนย์เพิ่มแต้มไปสองนะครับก็จะเป็นสอง ศูนย์เพิ่มแต้มไปสี่นะครับบวกสี่ก็จะได้เป็นสี่สำหรับงวดนี้นะครับเลขที่ให้ก็คือสอง สี่นะครับท่านสมาชิกครับ นะครับ เลขที่ออกนะครับคือเลข หกห้าสองนะครับในงวดนี้นะครับ เลขที่เข้าคือเลขสองนะครับ ก็เลขสองเข้าที่หลักหน่วยครับ Khitlenlen เองก็ได้ลอกให้ท่านสมาชิกไว้ดูแล้วนะครับ ขอไล่เรียงแบบสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตท่านสมาชิกด้วยนะครับก็ รู้สึกเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ ยังไม่หายจากอาการไข้หวัดนะครับ สำหรับ นะครับงวดแรกนะครับที่เดินนะครับคืองวดที่หนึ่งนะครับ ให้ไว้ที่สองสี่นะครับออกห้าสองนะครับ ออกห้าสองนะครับก็สองเข้าที่หลักหน่วยแล้วก็งวดถัดมาให้เจ็ดเก้าครับเจ็ดออกที่หลักสิบนะครับเข้าเจ็ด งวดถัดมาครับให้เจ็ดเก้าเช่นเดิมนะครับท่านสมาชิกครับก็ เลขที่เข้า คือเลขเจ็ดนะครับแต่ว่างวดนี้แถมหลักร้อยนะครับเข้ามาด้วยนะครับอีกหลักหนึ่งนะครับคือเลขเก้านะครับ ถัดมาครับคำนวณได้ศูนย์สองนะครับ เลขออกศูนย์หกนะครับ เข้าที่หลักสิบนะครับศูนย์เข้าที่หลักสิบ แล้วก็งวดนี้นะครับออกหนึ่งเก้าครับงวดที่ห้าแล้วนะครับออกหนึ่งเก้า เลขคำนวณไว้ให้ที่เจ็ดเก้านะครับ เลขเข้าเก้าที่หลักหน่วย งวดถัดมาครับออกที่ศูนย์สามนะครับบนออกที่ศูนย์สามนะครับเลขที่เข้าคือเลขศูนย์ครับคำนวณได้ศูนย์สอง ก็เข้าที่หลักสิบนะครับ งวดถัดมาครับเลขออกที่สองสี่นะครับท่านสมาชิกครับงวดนี้ออกเลขหาบครับสองเจ็ดสองนะครับ สองเจ็ด สองเจ็ดสอง ครับเข้าที่หลักหน่วยนะครับเลขสองแล้วก็ห้อยที่หลักร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ ถัดมาครับ งวดที่แปดนะครับเลขออกแปดเจ็ดสองนะครับสูตรคำนวณได้ที่ศูนย์สองนะครับ ก็สองก็เข้าที่หลักหน่วยแล้วก็งวดถัดมาครับคำนวณได้สามห้า ท่านสมาชิกครับเลขออกศูนย์ห้านะครับก็เข้าที่หลักหน่วยครับ ถัดมาครับ คำนวณได้ที่แปดศูนย์นะครับเลขออกสามศูนย์เข้าที่หลักหน่วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็งวดที่ออกสามห้าเอ่อห้าสามครับไม่ใช่ห้าสามห้า ห้าสามนะครับเป็นงวดที่สิบเอ็ด คำนวณได้สามห้านะครับก็เข้าที่หลักสิบและหลักหน่วยเลยทั้งสองหลักนะครับท่านสมาชิก งวดนี้นะครับคำนวณได้ที่หกแปดนะครับเลขออกแปดเจ็ดแปดสองนะครับ ก็เลขเข้าที่หลัก สิบนะครับ เลขแปด ในในงวดนี้นะครับ เลขที่เพิ่งออกไปนะครับแปดหนึ่งสองนะครับสูตรคำนวณได้แค่ที่สองสี่นะครับเป็นงวดที่สิบสี่ เลขสองนะครับเข้าที่หลักหน่วยท่านสมาชิกครับ ก็ ลองมาทำดูนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เราก็ใช้นะครับวิธีคิดเช่นเดิมนะครับ ใช้หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนคือสองนะครับท่านสมาชิกครับ สองเป็นตัวตั้งนะครับ สองนะครับแล้วก็ลบด้วยหลักแสนนะครับ หลักแสนคือสามครับ ครับ แล้วก็ใช้หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเก้าครับ ครับ ถัดมาครับใช้หลักร้อยครั้งที่สามครับหลักร้อยครั้งที่สามคือสามครับ งวดที่สิบออกสิบหกกันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามครับเอาสามมาตั้ง ก็ลบด้วยสามแล้วก็ถัดมาครับใช้หลักร้อยครั้งที่สี่นะครับหลักร้อยครั้งที่สี่คือศูนย์ครับ ศูนย์นะครับก็เอาศูนย์มาตั้งนะครับลบศูนย์อีกตัวหนึ่ง ก็ทำการลบกันนะครับตัวนี้สูตรนี้เป็นสูตรลบนะครับสูตรลบ สองนะครับลบสามไม่ได้นะครับก็ เติมพลังให้เป็นสิบสองนะครับเติมพลังอีกสิบนะครับก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับสิบสองลบสามนะครับ สิบสองลบสามก็จะเหลือเก้านะครับ เก้านำมาลบกับเก้านะครับก็จะได้ศูนย์นะครับเหลือศูนย์ นะครับถัดมาครับศูนย์มาลบด้วยสามนะครับศูนย์ลบสามไม่ได้นะครับศูนย์น้อยมีค่าน้อยกว่านะครับ ก็ ในนี้เป็นการคิดสูตรหวยนะครับ ท่านสมาชิกครับเป็นการบวกลบแบบสูตรหวยนะครับศูนย์ลบสามไม่ได้ก็เติมพลังไปอีกสิบครับ ก็เป็นสิบนะครับ สิบลบสามเหลือเจ็ดนะครับท่านสมาชิกครับ เจ็ดนะครับ มาลบด้วยศูนย์นะครับก็จะได้เจ็ด ก็นำค่าเจ็ดนะครับมาตั้งไว้นะครับ ก็นำค่าเจ็ดนะครับมาตั้งไว้ตามนี้เลยครับ เราก็จะได้เจ็ดนะครับ หลังจากนั้นท่านสมาชิกก็นำเจ็ดนะครับไปเพิ่มแต้มนะครับ นะครับ นำไปเพิ่มอีกสองแต้มนะครับนำเจ็ดมาบวกสองแล้วก็นำเจ็ดมาบวกด้วยสี่นะครับท่านสมาชิกครับ เราก็จะได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกด้วยสองนะครับก็จะได้ออกเปลี่ยนปากกาก่อนขอโทษครับท่านสมาชิก เจ็ด เพิ่มแต้มอีกสองครับ ก็จะเป็นเก้านะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้างวดนี้จะได้เก้า แล้วก็เจ็ดไปเพิ่มแต้มอีกสี่นะครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับก็เอาแค่หลักหน่วยมาใช้คือเลขหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับสูตรนะครับสูตรสองนะครับสิบหน่วยบนนะครับ เด่นบนสูตรสองนะครับคำนวณได้ที่เก้าหนึ่งนะครับก็ วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับหนึ่ง ต่อคอนะครับหกหก นะครับหนึ่งต่อคอหกหกนะครับผลรางวัลจะเป็นเช่นไรสิบหน่วยบนจะติดเก้ากับหนึ่งไหมนะครับท่านสมาชิกลองนำไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับเดี๋ยวคิดเล่นเองจะขออนุญาต รีวิวให้ท่านสมาชิกดูอีกสักรอบแล้วกันนะครับเพื่อท่านสมาชิกจะได้ นำไป ประกอบการใช้งานได้นะครับถ้าเกิดว่าสูตรเดินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคิดเล่นเองก็ฝากท่านสมาชิกนะครับได้กดไลค์กดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้มีเวลา มานั่งทำสูตรหวยหลายๆสูตรนะครับ ให้ท่านสมาชิกได้รับชมนะครับ แต่ละสูตรก็กว่าจะคิดออกมาได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนนะครับเฉพาะ สิบหน่วยบนนะครับเฉพาะแค่สิบหน่วยบนนะครับถ้าผิดก็จะหาสูตรใหม่ไปเรื่อยนะครับ ก็รีวิวดูอีกสักรอบนะครับท่านสมาชิกครับ สูตรตามนี้เลยครับ เผื่อท่านสมาชิกจะแคปหน้าจอแล้วก็ ลอกสูตรไปลอง ทำดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับให้ไว้ที่เก้าแล้วก็หนึ่งนะครับท่านสมาชิก ขอขอขอบพระคุณในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็การติดตามนะครับท่านสมาชิกครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เป็นคลิปหน้านะครับคลิปที่สามสูตรสามนะครับ ก็เป็นเลขวิ่งตัวเดียวบนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คลิปนึงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกครับ